ไม่ก็อยากจะหายง่วงใช่ไหมการที่ง่วงหายเป็นอะไร เป็นนิพพานแล้ว ในสมัยก่อนคำคำนี้มาจากคำว่านิพพุตินะ สมัยก่อนคนอินเดียคนมคธเนี่ยเวลาเขายกข้าวหม้อแกงลงจากเตาเนี่ย เด็กมันไม่รู้เด็กมันหิวจะกินใช่ไหม พ่อแม่ก็บอกอ่าเดี๋ยวให้มัน นิพพุตินิพพุติให้มันนิพพานด้วยก่อน ให้แกงมันนิพพานด้วยก่อน ให้ข้าวมันนิพพานคือมันหายร้อนด้วยก่อนนะ นั่นคือความหมายของนิพพาน นะ ดังนั้นในข้อของอาตมามาอยากจะแนะนำไปตรงๆส่วนเราจะทำได้แค่ไหนเนี่ยซึ่งไม่ยากในสิ่งที่มาว่าเนี่ยยากไหม ถ้ามันเบื่อขึ้นมาเนี่ยอยากจะให้เบื่อมันอยู่ไหม อยากจะทำไง ไม่ใช่ปฏิบัติเราต้องการอยากหายเบื่อ ปฏิบัติไปเรื่อยๆมันยังไม่หายเบื่อมันใช้ได้ไหมปฏิบัติแบบนั้นนะ เอออย่าไปตอบ ทั่วไปไม่ได้ <laughs> ต้องชัดเจน เวลามันเบื่อมากเราต้องการหายเบื่อใช่ไหมที่ทำไงให้มันหายอิงเคยไหมเคยเบื่อไหม แล้วแก้ไขยังไง อ่าวิธีทำจนหายเบื่อเนี่ยเขาเรียกว่ามรรค วิธีวิธีการให้หายเบื่อ อ่าเวลาเขาว่าอะไรไม่พอใจ รู้สึกสบายหรือไม่สบาย ไม่สบายใช่ไหม แล้วทำไงให้มันหาย ระหว่างความปวดขาขณะนี้กับปวดใจเนี่ยอันไหนหายง่ายกว่ากันอันไหนแก้ไขง่ายกว่ากัน ปวดขาแค่ยกก็หายแล้วใช่ไหม แต่ถ้าปวดใจเหลือเกินเนี่ยมา โดนแฟนหัก หัวใจมาแต่บ้านมาที่นี่โอ้โหปวดใจเหลือเกินนึกถึงนี่แหละใจมันปวดแป๊บนึงหายยากหายง่าย หายยากเพราะฉะนั้นไม่ต้องมีแฟนถ้าเธอไม่ต้องปวดปวดใจ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันเป็นเรื่อง ความจริงในชีวิตประจำวันของเราอ่ะแต่ทำไมเราไปไม่ต้องการนิพพานตอนนี้ แสดงว่าเขารู้จักไหม ไม่รู้จัก ไม่รู้จักนิพพาน แล้วเรามาถึงมั่นใจว่าโอ้ใครรู้จักนิพพานแล้วสามารถที่จะสบายตลอดชีวิตอามาจึงกล้าพูดว่าต้องการขยายอายุให้มากกว่านี้นะจะบอกเรื่องนี้ไปเรื่อยๆ แต่ขยายจะเท่าไหร่ไม่รู้กรรมวิบากก็จะมาตัดตัดเมื่อไหร่ไม่รู้นะแต่สมมติวิบากกรรมเราเราลดลงไปเรื่อยๆนะ ก็มีโอกาสขยายเพราะว่ากรรมเราไม่รู้ในอดีตเราไปฆ่าไปแกล้งใครไปทำร้ายกันมาเราไม่รู้เขาจะเอาคืนเมื่อไหร่เราไม่รู้ใช่ไหมเราเกิดมาหลายเพราะอะไรมันชาติเราอาจเกิดเป็นโจรไปฆ่าใครมาหรือเปล่า เราเกิดเป็นฆาต แต่ก่อนไปทำฆาตกรรมใครมาเราไม่รู้ในอดีตชาติ แต่เราจะรู้ว่าปัจจุบันเนี่ย แต่ถ้าสมมุติว่าเราไป รักษาศีลทำสมาธิปัญญามาเป็นส่วนใหญ่ในชาติต่างๆไอ้สิ่งชั่วร้ายต่างๆมันก็มีน้อยเงี้ยเราก็สามารถขยายอายุได้เพราะอะไรวิบากกรรมเราน้อย นะแต่คนไหนที่ทำวิบากกรรมมาเยอะๆก็ ชีวิตมันก็สั้นโรคภัยไข้เจ็บก็เยอะเพราะอะไรเพราะว่าเราในชาติก่อนๆเราไปเบียดเบียนเข้ามาเขาก็ต้องเอาคืน กรรมทุกกรรมมีผลแต่จะให้ผลเมื่อไหร่เนี่ยเป็นเรื่องของกรรมละไม่ใช่เรื่องของเรานะ อันนี้แยกออกไปนะ เอาต่อมา เพราะเหตุไรเราจึงใช้การเจริญสติแบบเคลื่อนไหว ไม่ใช่นั่งหลับตากำหนดลมหายใจ อ่าทำไมต้องเคลื่อนไหวด้วย เพราะว่ามีคนทำนั่งหลับตามาหลายร้อยปีแล้ว ผลมันออกมา ร้อยคนเนี่ยคนที่จะบรรลุถึงนิพพานได้ ตรงๆคนที่จะลดทุกข์ได้ตรงๆเลยร้อยคนเนี่ย มันมีเปอร์เซ็นต์น้อย เพราะอะไรเพราะคนส่วนใหญ่อินทรีย์ยังอ่อนแค่ใช้สติสัมยาตั้งตนให้ตรงดำรงสติให้มั่นแล้วก็ กำหนดลมหายใจเข้าออกตลอดเวลาต่อเนื่องกันสามชั่วโมงห้าชั่วโมงเนี่ย คนปัจจุบันนี้ทำยากนะ เพราะอะไรเพราะอินทรีย์มันอ่อน แค่ครึ่งชั่วโมงไม่ไหวแล้วใช่ไหม แค่ครึ่งชั่วโมงก็พิงเสาแล้วว่างั้นนะ เนี่ยเพราะอินทรีย์เอาอ่อน แค่ชั่วโมงแล้วก็ไม่ไหวแล้วง่วงแล้ว เพราะฉะนั้นใช้การเคลื่อนไหวของลมไม่พอ แต่ว่าพระพุทธเจ้าท่านบอกให้ใช้การเคลื่อนไหวถึงหกอย่าง หนึ่งการเคลื่อนไหวของลมหายใจสองการเคลื่อนไหวของอิริยาบถ ยืนเดินนั่งนอนสามการเคลื่อนไหวของอิริยาบถย่อยพับตาอ้าปากเคลื่อนไหวเหลียวซ้ายไหลขวาหยิบหยับจับฉวยก้มเงยสี่การเคลื่อนไหวของธาตุที่เป็นอาการที่ว่าเมื่อกี้ที่เราเคลื่อนไหวเนี่ยแล้วก็การเคลื่อนไหวของธาตุลมใช่ไหมนั่งได้เป็นอาการของธาตุ ทวนอีกทีหนึ่งที่นั่งได้ตรงๆเนี่ยเป็นอาการของธาตุอะไร ธาตุดินแล้วนั่งแล้วไม่สบายเนี่ยเป็นอาการของธาตุอะไร ธาตุไฟ แล้วนั่งแล้วรู้สึกบางครั้งพลิกไปแล้วรู้สึกสบายเป็นอาการของธาตุอะไร ธาตุน้ำแน่ นี่อาการของธาตุให้ดูอาการของธาตุเหล่านี้โดยโดยรวม และให้ดูอาการสามสิบสอง ธาตุสี่แบ่งเป็นสามสิบสองธาตุละแปด แปดอาการรวมแล้วสี่แปดสามสองเป็นสามสองอาการในร่างกายของเรานี้ นะ ทีนี้เราจะไปดูทีละ ทีละอันผมขนเล็บฟันหนังอาการมุมไม่ไหวอะเนาะแต่รวมแล้วในอาการสามสิบสองเนี่ยร่างกายของเรารวมๆแล้วมีกี่อาการในร่างกายของเราเนี่ย ช่วยกันตรวจสอบหน่อยดิ ขณะนี้รู้สึกสบายหรือไม่สบาย สบายก็มีใช่ไหมไม่สบายก็มี ตลอดเวลาสลับกันอยู่เงี้ย ถ้าอันไหนมันเข้มหน่อยเรียกว่าไม่สบายอันไหนมันสบายมันมันเข้มน้อยหน่อยก็เรียกว่าสบายก็มีแค่สองอาการ สามสิบสองเนี่ยนะ สามสิบตัดไปเลยให้มันเหลือแค่สองคืออาการสบายและไม่สบายอาการหนักอาการเบา อาการ พอใจไม่พอใจถ้าเป็นกะถ้าเป็นใจอาการพอใจไม่พอใจอาการตื่นอาการหลับ อาการ ตื่นตัวอาการหาวเบลอมันจะสลับไปอยู่แค่สองอย่างเนี่ย การที่มันมีอาการอยู่นี้ทำให้เราเป็นไง รู้ต้องวิธีแก้ การที่เราไม่ปฏิบัติวิปัสสนาให้ถูกต้องเราจะแก้เป็นไหม แก้ไม่เป็นเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้ศึกษาปฏิบัติ เรื่องนี้มาก่อนเมื่อแก้ไม่เป็นเราก็ยังง่วงก็ง่วงอย่างนั้นเบื่อก็เบื่ออย่างนั้นเซ็งก็เซ็งอย่างนั้นเหงาก็เหงาอย่างนั้นเขาเรียกว่าเรายังไม่มีวิปัสสนา ถ้าหากว่าความไม่สบายความสบายนำไปสู่อะไรความสบายกาย ถ้าเราไม่รู้จักมันมันจะนำไปสู่ ความสบายกายนะ ไปสู่ความพอใจ เราอยากจะนั่งให้สบายพอใจ ใช่ไหม แต่ว่านั่งไปแล้วมันปวดแข้งปวดขาปวดหน้าปวดหลังง่วงเหงาหานอน สบายไหม ไม่สบายเกิดความรู้สึกอะไรข้างใน ไม่พอใจใช่ไหมอ่าอาการของใจจะมีสองอาการคือทุกข์และโทมนัส ความทุกข์ก็คือความไม่สบายกายโทมนัสคือความไม่สบายใจ แต่ร่างกายก็มีอาการสองอย่างคือการหนักและการเบาการเข้มและการไม่เข้มการสบายและไม่สบายนะ เอาละทีนี้ต่อมา อยากจะ ถามว่าในสองอาการนี่แหละ อาการไหนเป็นอาการที่เราชอบอาการไหนที่เป็นอาการที่เราไม่ชอบ ทำไมคิดนักคิดเยอะทำไมคิดนานนะ อาการที่สบายเรา ชอบอาการที่ไม่สบาย ไม่ชอบตรงนี้เองเป็นจึงเป็นที่มาของต้นเหตุของกิเลส พอเราไปชอบเราไม่ชอบมัน ถ้าเรามาปฏิบัติวิปัสสนาเราจะดูอาการทั้งสองอย่างเนี่ยเป็นกลางๆไม่ดูด้วยความชอบหรือไม่ดูด้วยความไม่ชอบแต่ดูเป็นกลางๆตรงนี้คือข้อยากของมัน เข้าใจได้ไหม นะ แต่ว่าเวลาไม่สบายเราพลิกขาได้ไอ้การที่พลิกขาของเราที่แสดงเรา แสดงอาการชอบหรือไม่ชอบ ชอบใช่ไหม เราอย่าเอาความชอบเข้าไปให้พลิกเฉยๆ ให้ให้รู้เฉยๆ เข้าใจไหม เวลานั่งไปนานๆเวลามันง่วงเนี่ยเป็นอาการที่สบายหรือไม่สบาย ไม่สบายทำไมเราง่วง เออต้องคิดนะเอ๊ะเราไม่ชอบใช่ไหมแต่ทำไมเราเราทำมันนะ อาการที่เราควบคุมไม่ได้นี่เรียกว่าอนัตตา อนิจจังทุกขังนะอาการที่ควบคุมไม่ได้นี่เรียกว่า อทุกขมสุขเวทนา อาการที่เรารู้ได้ก็สุขเวทนา ทุกขเวทนาแต่สิ่งที่เรารู้มันยากที่สุดก็คืออทุกขมสุขเพราะนั้นตัวง่วงมาจากตัวนี้ เพราะความรู้สึกสบายแต่เราไม่ได้พิจารณามันออกมาเป็นอทุกขมสุขเวทนา เพราะความไม่สบายเราไม่ได้พิจารณาก็ออกมาเป็นอทุกขมสุขเวทนาเหมือนกันเพราะฉะนั้นตัวที่สามนี่เป็นตัวรวม แต่ถ้าหากว่าความรู้สึกสบายเราก็รู้ทันความรู้สึกไม่สบายก็รู้ทันมันจะไม่ออกมาเป็นอทุกขมสุขมันจะออกมาเป็นอะไร เป็นสติสัมปชัญญะ นะเป็นปัญญา จาก ตัวนั้นมันเป็นปัญญาแต่ถ้าหากเป็นร่างกายก็คือเป็นอะไร ผ่อนคลาย ใช่ไหม รู้สึกผ่อนคลายอันนี้คือ หลักที่เราจะต้องศึกษา ในช่วงห้าวันเจ็ดวันนี้ให้ชัดไว้ก่อนถ้าห้าวันเจ็ดวันนี้เราพลิกเราเคลื่อนเราเปลี่ยนเราไหวโดยกันตามรู้อาการสบายไม่สบายอยู่เสมอ แค่นี้เราพอใจแล้วเพราะอะไรเพราะอาการอย่างนี้มันมีอยู่ตลอดเวลากลับไปบ้านอาการเหล่านี้มีไหม มีเราตามรู้ได้ไหม ตามรู้ได้นั่น เพราะฉะนั้นเมื่อตามรู้อาการสบายไม่สบายได้ตลอดเวลาปัญญาเป็นไงเกิด ตลอดเวลาใช่ไหม เมื่อปัญญาเกิดตลอดเวลาแล้วนั่นแหละแต่บางคนตามรู้มาทั้งครึ่งค่อนชีวิตยังไม่เกิดปัญญาเลยเพราะอะไร เพราะตามรู้ตอนที่ นึกได้เท่านั้นแต่นึกไม่ได้ในชีวิตประจำวันเรานึกที่จะมีสติสัมปชัญญะเนี่ยอันไหนมันมากกว่า ไอ้ตอนนึกไม่ได้มันเยอะกว่าดังนั้นมันถึงไม่พัฒนา เราเคลื่อนไหวตั้งร้อยครั้งเพิ่งนึกได้ถึงสามครั้งนี้นะ เก้าสิบเจ็ดครั้งนี่ มันไปไม่รอดหรอกไม่ balance กันแต่ถ้าหากว่าเคลื่อนไหวไปห้าสิบครั้งแต่มันรู้ แค่ห้าเฉียวอีกห้าสิบครั้งเนี่ยมันไม่รู้ ก็ครึ่งต่อครึ่งโอเคแล้วใช้ได้ แต่ท่านบอกว่าไม่ต้องถึงห้าสิบครั้งนะแค่ยี่สิบห้าครั้งก็รู้สึกสบายแล้วในเราเคลื่อนไหวในร้อยครั้งเรารู้ทันถึงยี่สิบห้าครั้งเนี่ยท่านว่าถือว่าใช้ได้แล้ว ฮะยี่สิบห้าครั้งก็ยิ่งดีขึ้นไปอีกถ้าแปดสิบครั้งในร้อยครั้งเรารู้ถึงแปดสิบครั้งไม่รู้แค่ยี่สิบครั้งตรงนี้ท่านบอกว่า โอ้สบาย แต่ถ้าเราเคลื่อนไหวเราครั้งเรารู้ร้อยครั้งอะไรเกิดขึ้น ไม่ทุกข์เลย นะไม่ทุกข์ ถ้าก็จะแบ่งเปอร์เซ็นต์เอาไว้ถึงสี่ขั้นโสดาสีนาคานาคาพระอรหันต์นี่ไง เขาแบ่งตามเปอร์เซ็นต์ของรู้เท่าทันในสิ่งที่เกิดไม่ใช่รู้เท่าทันกายเท่านั้นรู้เท่าทันใจด้วย การรู้เท่าทันกายกับใจเนี่ยอันไหนรู้เท่าทันได้ยากกว่า รู้เท่าทันใจได้ยากกว่าเพราะ มันเป็น นามธรรม แต่ในส่วนที่กายเนี่ยเรารู้ได้ง่ายกว่าเพราะเป็น รูปธรรมแต่ถึงว่ารู้ได้ง่ายกว่าเรารู้ทันทุกครั้งไหม ก็ยังไม่ทุกครั้งอยู่ดี อันนี้คือตัวลำบากเพราะนั้นเราถึงมาฝึกไงมาฝึกให้มันรู้มากขึ้น คนไหนที่ขยันทำบ่อยเข้าบ่อยเข้าเข้าการฝึกก็จะ ได้เร็ว นะขณะที่มาฝึกปฏิบัติ ที่นี่ ทำได้เต็มที่เลยนะ กลับไปบ้านทำบ้างไม่ทำบ้างหรือไม่ทำเลย เป็นไงก้าวหน้าไหม ไม่ก้าวหน้าเด็กนักเรียนไปเรียนทุกวันทุกวันแต่สอบตกทุกทีเพราะอะไร เพราะเวลาครูให้การบ้านมาไม่เคยทำเลย แล้วไปติดเกม มันไปติดเล่นให้สอบ ไม่ผ่านใช่ไหม ไปโรงเรียนเหมือนกันนะเราก็ปฏิบัติเหมือนกันนะปฏิบัติตอนมาเข้าคอร์สแต่กลับบ้านไปไง ไม่ได้ทำ <laughs> ก็เลยเป็นนักเรียนตกซ้ำชั้นอยู่อย่างนั้นนะ อันนั้นก็จึงอยากจะให้ เราทั้งหลายเนี่ยได้ ศึกษาเรื่องนี้ นะ จริงจัง คือมันจะไม่ทุกข์ซ้ำซากอ่ะท่านบอกว่าเกิดมาเป็นมนุษย์ชาตินี้แล้วเนี่ยอย่าให้ไปเกิดอีกเลย เพราะมันโชคดีเนี่ยได้ได้มาเกิดเป็นมนุษย์โชคดีเพราะอะไรเพราะเราจะได้ทำทุกข์ให้สิ้นได้ แต่ถ้าไปเกิดเป็นชาติอย่างอื่นอย่าว่าเกิดเป็นชาติอื่นเกิดเป็นคนเนี่ย ถ้าไม่ไม่เจอเรื่องนี้ก็ทำ ทุกข์หมดไปไม่ได้ทำกิเลสหมดไปไม่ได้อย่างที่กล่าวมาเมื่อกี้คนเกิดมาไม่เหมือนกันคนมี อาการครบสามสิบสองก็มีอาการไม่ครบก็มี คนพิกลพิการทางจิตทางใจก็มีพิกลพิการทางสติปัญญาก็มี พวกนี้ก็ยากแล้วที่จะรู้ใช่ไหม แต่เรา ได้อาการครบสามสิบสองพิกลทางกายก็ไม่มีพิกลทางจิตก็ไม่มี แต่ก็ยังบรรลุยังเข้าถึงภาวะนี้ไม่ได้เพราะอะไร เพราะยังไม่มีศรัทธา นอกจากมีครบทั้งหมดแล้วต้องมีมีคุณสมบัติอีกห้าประการนะที่ว่ามาเมื่อคืนนะคือมีอะไรบ้าง หนึ่งต้องมีศรัทธามีความรักสองมี อ่าความเพียรขยันหมั่นเพียรที่จะต้องทำนะทีนี้ไอ้เราก็เลยวิธีการของพ่อเทียนมันทำได้ตลอดเวลา บางคนก็งงว่าเอ๊ะนั่งฟังธรรมยกมือไปด้วยมันจะรู้เรื่องหรือเปล่าหลวงพ่อบางคนก็ถามนะ อามาก็บอกว่า ร่างกายของคนอีซีของคนมันสามารถรับรู้ได้ทีเดียวได้หกอย่าง ขณะที่หลวงพ่อพูดเนี่ยตามองเห็นไหม ขณะรู้ไหมว่ากำลังเห็นอะไรเนี่ยมันทำหน้าที่สองหูได้ยินไหม ได้ยินทำหน้าที่ได้อย่างที่สองแล้วว่าหมายความว่าไง สาม จมูกได้กลิ่นลิ้นลิ้มรสตอนนี้ไม่มีหน้าที่ แต่รู้กายสัมผัสมีไหม กายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งเข่งตึงมี จิตกำลังเข้าใจไม่เข้าใจจิตกำลังงงจิตกำลังสบายไม่สบายรู้ได้ไหมขณะนี้รู้นะจิตสามารถรู้ได้ทีเดียวหก อย่างในเวลาเดียวกันนะ แต่ขณะที่เราฟังเนี่ยทำหน้าที่แค่สองอย่างคือ หูฟัง ถ้าหูฟังอย่างเดียวนานๆเนี่ยฟังไปฟังมามันเบลอมันเบื่อนะเพราะมันโฟกัสเกินไป ใช่ไหม ท่านก็เลยบอกเออยกมือไปด้วยก็ดีเพื่อจะมา balance กันให้จิตมันแบ่งมาตรงนี้บ้างบอกแล้วว่าจิตมันมีพลังมากแต่ถ้ามันโฟกัสที่ใดที่หนึ่งที่เดียวนะมันจะมากเกินไปมันจะตั้งใจมากเกินไปมันจะง่วงหรือไม่ง่วงก็ นิ่งไปเลยอึ้งไปเลยเพราะจิตมันเข้าไปสมาธิได้เหมือนกันแต่ก็แบ่งออกมาหน่อยท่านมายกมือ บางคนก็รับได้บางคนก็รับไม่ได้เลยเพราะว่าดีเพราะหกอย่างเนี่ยทำแค่หน้าที่ของสองอย่างโอเคสมสมดุล นะโฟกัสวันนั้นเวลานั่งปฏิบัติแต่สำหรับคนใหม่ที่ยังไม่ไม่คุ้นก็งงๆอยู่เอ๊ะจะเอายังไงดีฟังก็จะฟังจะทำก็จะทำ แต่พอทำไปสักพักเดี๋ยวมันคุ้น อะไรที่เราไม่คุ้นก็ทำให้มันคุ้นพอคุ้นแล้วทำให้ ตัวการเคลื่อนไหวทำให้เราได้ปรับไม่ให้ใจมันไป ไปแฉลบไปทางอื่นพอทำแล้วจิตมันก็โฟกัสมาเรื่องการฟังอย่างเดียวมันก็เหมือนก็ไปปรับโฟกัส ปรับโฟกัสของการฟังให้มันชัดเจนขึ้น แต่ถ้ายังไม่คุ้นนะ มันก็ก็ทำไปเรื่อยๆมันคุ้นนะ อะไรก็ตามที่เราไม่คุ้นก็ต้องฝึกให้คุ้นเท่านั้นเอง ดังนั้นกลับมาอีกทีหนึ่งว่าการที่เรามีความรู้สึกตัว ทุกคนมีอยู่แล้วเพราะเป็นสัญชาตญาณ ความรู้สึกมีมาแต่กำเนิดมีแต่เกิดมา แต่ความรู้สึกทุกคนมีความรู้สึกสัตว์ทุกตัวมีความรู้สึกก็จริง แต่การที่เราจะเอาความรู้สึกนั้นมาพัฒนาให้เติบโตขึ้นนั้น บางคนและบางโอกาสเท่านั้นที่จะทำได้เพราะอะไร เพราะว่าสัญชาตญาณและความเคยชินมันครอบงำเรามาตลอดหลายหมื่นหลายแสนชาติเราเกิดมานี่ก็เพราะว่าเราเป็นทาสของความเคยชินนะถ้าเรามีพ่อแม่เราตื่นรู้แล้วเบิกบานเราท่านจะให้กำเนิดเรามาไหม เรื่องอะไรท่านจะมาเลี้ยงเราให้ทุกข์ใช่ไหม แต่ท่านไม่รู้ท่านก็ทำตามสัญชาตญาณของท่านก็เกิดเรามาเราก็ไม่ได้ศึกษาเรื่องวิปัสสนาเราก็ทำตามสัญชาตญาณของเราต่อไปอีกคือชอบและไม่ชอบในสัญชาตญาณชอบฉันก็ พูดไปตามชอบกินไปตามชอบคิดไปตามชอบ ตรงนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นตัวนำไปให้เราได้เกิดใหม่ แต่เรารู้สึกไม่ชอบขึ้นมาเราก็พูดอย่างไม่ชอบคิดไปอย่างไม่ชอบทำไปอย่างไม่ชอบตัวนั้นเป็นเหตุให้เป็นสมุทัยให้เกิดใหม่ แต่มาปฏิบัติวิปัสสนานั้นมีการคิดการนึกการกระทำอยู่แต่เราเอาสองตัวนี้ออก อะไรเอาออกเอาอะไรออก ความชอบและ ไม่ชอบอันนี้ไม่ใช่ว่าเองนะพุทธเจ้าท่านตรัสนะท่านตรัสว่าไงกายเยกายานุกายเยกายานุปัสสีวิหรติอาตาปีสัมปชาโนสติมาวินัยโลเกอภิชาโทมนัสสัง เมื่อมีสติตามรู้กายทั้งภายในภายนอกอยู่ ด้วยสติและสัมปชัญญะ ผู้นั้นย่อมสามารถตัดความรู้สึกสองอย่างนี้ได้ อภิชฌาโทมนัสสังคือความพอใจเรียกว่าอภิชฌาโทมนัสแปลว่าความไม่พอใจตัดสองอย่างนี้ได้ <coughs> แต่ขณะที่เจริญสติแล้วยังตัดสองอย่างนี้ไม่ขาดเพราะอะไร เพราะยังไม่ครบท่านบอกให้ดูทั้งสี่เลยใช่ไหมดูอะไรบ้าง กายเคลื่อนไหวรู้ นี่ดูให้ทันสองในกายเคลื่อนไหวนี้มีความรู้สึกภายในกายนี้มีไหม เป็นยังไงกายรู้สึกภายในกายขณะนี้เป็นยังไง เย็นร้อนอ่อนแข็งเข่งตึงมีไหม ปวดเมื่อยสบายไม่สบายมีให้ตามไปดูนั้นด้วย เอาจิตไปตามมาดูนะขณะที่จิตเราไปตามดูกายเวทนาจิตความคิดและอารมณ์เนี่ยมันจะ ตัดความพอใจไม่พอใจได้ แต่บางคนปฏิบัติแล้วตั้งนานแล้วความพอใจไม่พอใจก็ยังเข้มข้นอยู่ยังเร็วยังแรงอยู่นั่นแสดงว่า เป็นไง เขา ดูไม่ครบทั้งสี่อย่างหรือดูครบแต่ว่าไม่ดูบ่อยๆดูเป็นบางครั้งบางคราวท่านให้ดูเอาขณะนี้ฉันเคลื่อนนะก็ตามรู้เอาขณะนี้ฉันปวดนะ ก็เคลื่อนก็รู้ เพราะฉะนั้นตัวรู้จึงเป็นตัวหลักในการปฏิบัติแบบนี้ ถ้าเราเอาตัวรู้มานำการเคลื่อนไหวโดยตลอดเราจะตัดอาการสองอย่างนี้ได้พอใจไม่พอใจ เรามีลูกมีเต้ามีผัวมีเมียกันเพราะความตกเป็นทาสของความพอใจใช่ไหมก็ฉันรักของฉันน่ะฉันชอบของฉันน่ะ ฉันพอใจของฉันน่ะแกจะทำไมเนี่ยเรา เราพูดกันอย่างนี้แต่พอความรักความพอใจมันอยู่ได้นานไหม เราอยู่กับสามีคนนี้ มานานแล้วยังรักเหมือนเดิมไหม เราอยู่กับภรรยาเนี่ยยังรักเหมือนเดิมทุกอย่าง ไม่เหมือนแล้วมันเปลี่ยนไปเพราะกฎของอนิจจัง บางวันเราก็รักบางวันเราก็ไม่รักบางวันเราก็เกลียดบางครั้งก็ชอบสลับกันอยู่อย่างเงี้ย เพราะมันเปลี่ยนแปลงตลอด ดังนั้นเรายังตัดไม่ได้ แต่พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้บอกให้เราตัดท่านบอกให้เราลดลงมา ลดความรุนแรงลงมาจากมันเข้มข้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ <coughs> ความชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมความรู้สึก เข้าไปสมมุติว่าน้ำเกลือเนี่ยหนึ่งแก้ว ดื่มไม่ได้เลยนะ โยมเกี้ยวเคยดื่มน้ำเกลือไหม เค็มๆสักแก้วหนึ่งเคยไหม
เคยลองชิม
แต่ไม่ได้ดื่มทั้งแก้วนะ
ไม่เลยค่ะไม่ไหวกลัวเป็นโรคไต
ไม่เลิกใจทีนี้เราจะดื่มน้ำเกลือนี้แบบสบายๆได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้ทุกวันในเวลาโยมทานแกงเนี่ยเขาได้ใส่เกลือไหม
น้ำเกลือมัน มันเค็มอะค่ะ
ใช่ เกลือแกงเนี่ยใส่เกลือไหม
เกลือใส่แต่ว่าไม่ได้เค็มเหมือนน้ำเกลือ
เพราะทำไมเพราะอะไรจึงไม่เค็ม
เพราะว่ามีส่วน บอกอยู่
ใช่เหมือนกันความพอใจของเราถ้าไม่ให้มันเข้มต้องมีส่วนประกอบลงไปเจือจางลงไป เกลือเนี่ยเต็มแก้ว เค็มร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเอามาเติมน้ำไปแก้วที่หนึ่งแก้วที่สองแก้วที่สามแก้วที่สี่แก้วที่ห้าแก้วที่หนึ่งร้อย ความเค็มของเกลือเปลี่ยนไหม ดื่มได้หรือยัง ร้อยแก้ว แล้วแก้วยังดื่มไม่ได้ใส่เข้าไปเลยพันแก้วดื่มได้ไหม
มันก็ดีขึ้น
ไม่ใช่ดีขึ้นอ่ะไม่รู้สึกเลยว่าเค็มเลยถ้าพันแก้วนะ แต่ทั้งที่เกลือก็อยู่ในนั้นใช่ไหม เราเหมือนกันถ้ารู้สึกชอบพอใจร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราใส่ความรู้สึกที่เราทำรู้เฉยๆเนี่ยเข้าไปเหมือนน้ำเปล่า เติมไปเยอะเข้าเยอะเข้าความเข้มข้นของความชอบใจเรียกว่าราคะ ความเข้มข้นของความไม่พอใจเรียกว่าโทสะ ความที่เราไม่รู้ไอ้รสทั้งสองว่ามันเป็นเกิดมาได้อย่างเขาเรียกว่าโมหะ เราก็เติมตัวรู้ไปอย่างเดียว ราคะก็จะเปลี่ยนมาเป็นเมตตา มาเป็นศีล ถ้าเติมไปเยอะๆนะกินได้ใช้ได้แล้วนี่ โทสะถ้าเติม ตัวรู้สึกเข้าไปเยอะๆโทสะก็จะเปลี่ยนเป็นสมาธิเปลี่ยนเป็นฌานเปลี่ยนเป็นสมาบัติ เหมือนแกงไงเติมเข้าไปในสัดส่วนที่พอดีอร่อยใช่ไหมทำให้แกงอร่อยใช้ได้ไหม ใช้ได้นี่ โมหะถ้ารู้รู้จักเจือจางด้วยตัวรู้โมหะนี่ก็จะกลายมาเป็นแสงสว่างแห่งปัญญา เพราะฉะนั้นราคะโทสะโมหะแปลงเป็นศีลสมาธิปัญญานั่นเองแต่เราต้องสร้างส่วนประกอบเข้าไปในส่วนที่เหมาะสมตามที่เราต้องการ นี่คือเป้าหมายของเรา แต่ถ้าเราเติมตัวรู้น้อยไปเนี่ยมันจะเปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนได้แต่ว่ามันใช้ยาก อ่าถ้าชีวิตจริงๆของเรายังมีราคะมีความกำหนัดสูงมีความชอบความพอใจสูงอยู่เนี่ย เป็นไง ชีวิตเราสบายไหม ไม่สบายเพราะอะไรว่าความชอบความกำหนัดความพอใจมันต้องเปลี่ยนมาเป็นความไม่พอใจได้ตลอดเวลาใช่ไหม อ่าเพราะมันเป็นอนิจจัง เราอยู่กับสิ่งที่เป็นอนิจจังเนี่ยสบายไหม ไม่สบายโอ้รถนี่วิ่งไม่เที่ยงเลยปูเลงปูเลงเขย่าซ้ายทีเขย่าขวาที ล้อก็ไม่ค่อยดีพวงมาลัยก็ไม่ค่อยดีรถจะวิ่งเที่ยงไหม ไม่เที่ยงแล้วน่าน่าขี่ไหม โอ้โหชักหวาดเสียวแล้วนะไม่น่าไว้ใจ รถล้อไม่ดียางแฟบอย่างนี้นะมันไม่เที่ยงแล้ว เหมือนกันนะถ้าจิตใจของเรามันยังเต็มไปด้วยความไม่เที่ยงเปลี่ยนมาชอบบ้างไม่ชอบบ้างสลับกันไปวันๆหลายๆครั้งเนี่ย ชีวิตนี่น่าอยู่ไหม น่าอยู่เหรอ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นดีเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นร้ายเดี๋ยวอารมณ์เสียเดี๋ยวอารมณ์ดีน่าอยู่ไหมชีวิตไม่น่าอยู่นะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือความหมายว่าเพราะเหตุไรเราจึงลด ไอ้ตัว ราคะโทสะลงเพื่อให้ชีวิตนี่มันเที่ยง ก็คือไปตัดเงื่อนไขที่ไม่ไม่เที่ยงออกไปโอ้รถนี่วิ่งเที่ยงจังมั่นคงจังตรงดีจังบังคับได้สบายรู้สึกเป็นไง น่าขี่ใช่ไหมนะชีวิตเราเหมือนกันถ้าหากมันมีความไม่โลภเกินไปไม่โกรธเกินไปไม่หลงเกินไปชีวิตนี้ก็น่า ใช่ไหม น่าอยู่นะ เพราะฉะนั้นในวันนี้อาตมาได้กล่าวในวาระที่สองเมื่อวานได้พูดถึงศีล วันนี้พูดถึงเรื่องของความ พอใจและไม่พอใจเกิดมาจากอะไรเราก็เท้าความเป็นเรื่องธาตุสี่ขันธ์ห้ามานะ ธาตุสี่ขันธ์ห้ายตนะธาตุสองธาตุสิบแปดมาเรื่อยๆจนมาถึงจุดที่ว่า วันนี้ไปสังเกตสองเรื่อง ความพอใจและไม่พอใจความรักความชังเกิดจากความชอบและไม่ชอบ ใช่ไหมความชอบไม่ชอบเกิดจากอะไรความรู้สึกสบายและไม่สบาย เพราะฉะนั้นเรา รู้ไม่เท่าทันความรู้สึกสองอย่างความสบายแล้วก็ไปชอบมันซะความไม่สบายเราก็ไม่ชอบลักษณะนี้มันจะก่อให้เกิดตัวความพอใจและไม่พอใจ แต่ถ้าเราตามรู้มันความชอบก็รู้เฉยๆความไม่ชอบก็รู้เฉยๆมันปวดขาก็ไม่ต้องไปแสดงอาการไม่ชอบมันมันปวดขาก็เปลี่ยนไปเท่านั้นเอง มันก็หายมันก็จบใช่ไหมเราไม่ต้องไปชอบหรือไม่ชอบรู้เฉยๆนะ ดังนั้นเราจะเห็นว่าอาการเหล่านี้แหละมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องศึกษาและปฏิบัติถ้าเราได้ศึกษาและปฏิบัติอย่างถูกต้องแล้วภายในเจ็ดวันนี้ ทุกข์ไปไง ลดลงเรื่อยๆจนหมดในที่สุดเสียดายว่าคุณเกี้ยวอยู่กับเราไม่ตลอด อยู่ได้กี่วันดีคุณเกี้ยว
วันอาทิตย์ค่ะ
วันอาทิตย์แต่ยิ่ง คุณ อิงอีก ได้แค่วันเดียว โชคไม่ดีเลย เพราะงานเธอเยอะนะต้องเรียนวันเสาร์อาทิตย์ด้วยนี่ ทุกวันนี้คนเรียนมหาโหดจริงๆแล้วก็ ถามว่าได้ความสุขคุ้มไหมในการที่มีเงินเดือนตั้งหมื่นตั้งแสนไม่คุ้มแล้วเราไปสละกับมันทำไมมากมาย อ่าเราไปเสียเวลากับมันทำไมมากมาย เรา อ่าเรียนจนจบดรศาสตราจารย์เนี่ย ยังทุกข์อยู่เนี่ยมันคุ้มไหม ก็ไม่คุ้มใช่ไหมอ่าแต่ทำไมเราเพราะเป็นวิบากกรรม <laughs> ทำมาแล้วก็ต้องทำต่อนะ เพราะฉะนั้นในช่วงเช้านี้ก็ขออนุโมทนาสาธุเจ็ดโมงพอดี นะจากช่วงเช้าหกโมงถึง